ครับผมสวัสดีครับจบงานฉาบนะครับทีมงานช่างป๊อบบ่อวินจัดให้นะครับผมแนวด้านหน้าออฟฟิศนะครับผม ด้านในออฟฟิศนะครับจะเป็น loft ทั้งหมดนะครับ loft แบบช่างบ้านๆนะครับจัดให้แบบลายแบบฉ่ำๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอ A100 ไปเดี๋ยวจัดให้แบบสวยๆนะครับผม ลายมั่งลายมีนะครับผมลายพญาเมฆเลยนะครับผม แนวด้านนี้นะครับผม เรียบร้อยครับผมห้องน้ำ3ห้องนะครับจัด ให้นะครับฉาบนอกฉาบใน เรียบร้อยครับผม ฉาบเรียบร้อยแนวนอกแนวในนะครับผม3ห้องเดี๋ยวตี ยิ่งแผ่นกั้นระหว่างห้องนะครับผมแนวด้านหลัง เรียบร้อยนะครับผมจัดให้แล้วนะครับ แนวด้านหลังจบหมดแล้วครับผม เริ่มจะ speed แล้วนะครับผมคิวต่อไปจองด่วนเลยนะครับ0845636691ครับช่างใจดีทุกคนนะครับผม ยินดีรับใช้ครับผม